บริษัทเชิญฉันออกสิ้นเดือนนี้แล้วอ่ะ
เชิญออก คุณมิ้นโดนไล่ออกเรื่องอะไรล่ะคะคุณมิ้น
ก็ผู้จัดการเขาบอกว่าฉันทำงานไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินนะสิ
แบบนี้แผนกเราก็ต้องหาหัวหน้าคนใหม่นะสิครับ
ก็แต่ก่อนคุณเป็นหัวหน้าฉัน แต่ว่าตอนนี้คุณไม่ได้เป็นหัวหน้าฉันแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องมายุ่งเรื่องส่วนตัวของฉัน รู้ไว้ซะด้วย
อะไรครับ งานแบบนี้คุณก็ทำเองได้นี่เอามาให้ผมทำไม
ก็นี่มันเป็นหน้าที่คุณไงคะ
ลืมอะไรไปหรือเปล่าครับตอนนี้เราเป็นพนักงานเหมือนกันแล้วไองานพวกนี้ก็ แบ่งๆกันทำไปเลยครับ อย่าเอาเปรียบคนอื่นเลย
สวัสดีค่ะคุณมิ้น
สวัสดีค่ะคุณทิพย์ วันนี้มาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
อ๋อ วันนี้ทิพย์มีงานที่ต้องเคลียร์นะคะ ก็เลยมาเช้านิดนึง นี่ค่ะหัวหน้า ข้าวเหนียวห่อ ร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับคุณมิ้นงานที่สั่งเมื่อวานผมส่งมาให้ในเมลแล้วนะครับ
อ๋อ ฉันยังไม่ได้เช็คอีเมลเลยค่ะ เดี๋ยวฉันดูให้นะคะ
ได้เลยครับมีอะไรแก้ไขก็แจ้งมาได้เลยนะครับ
ค่ะ
คุณมิ้นคะ ท่านประธานเรียกเข้าพบค่ะ
ได้ค่ะ
คุณมิ้นเขาเป็นอะไรอ่ะ
อืม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่ดูหน้าตาเขาเคร่งเครียดนะ
คุณมิ้นเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ฟุกทิพย์ฉันมีเรื่องจะบอก บริษัทเชิญฉันออกสิ้นเดือนนี้แล้วอ่ะ
เชิญออก คุณมิ้นโดนไล่ออกเรื่องอะไรล่ะคะคุณมิ้น
ก็ผู้จัดการเขาบอกว่าฉันทำงานไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินนะสิ
แบบนี้แผนกเราก็ต้องหาหัวหน้าคนใหม่นะสิครับ
ใช่ ก็พวกเธอนั่นแหละ เห็นผู้จัดการเขาบอกว่าเขาจะพิจารณาดูอีกที เขาก็เลยให้ฉันลดมาเป็นพนักงานธรรมดาก่อน จนกว่าจะถึงสิ้นเดือนนี้อ่ะ
จริงเหรอ เสียใจด้วยนะ
เก้าโมงสิบห้าแล้ว ทำไมยังไม่มีใครมาอีกเนี่ย
โอ้ย
อ้าวคุณทิพย์ทำไมวันนี้ถึงมาทำงานสายล่ะคะ
ฉันก็มีธุระของฉันบ้างสิ นี่มันเรื่องส่วนตัวนะ มีมารยาทซะบ้าง
ฮะ ก็ปกติฉันก็ถามคุณแบบนี้อยู่แล้ว ทำไมวันนี้คุณถึงพูดจากับฉันแบบนี้ล่ะคะ
ก็แต่ก่อนคุณเป็นหัวหน้าฉัน แต่ว่าตอนนี้คุณไม่ได้เป็นหัวหน้าฉันแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องมายุ่งเรื่องส่วนตัวของฉัน รู้ไว้ซะด้วย
ค่ะ ฟุกเดี๋ยวช่วยเคลียร์เอกสารตรงนี้ให้ผู้จัดการเขาหน่อยนะพอดีว่ามันค้างมาหลายวันแล้ว
อะไรครับ งานแบบนี้คุณก็ทำเองได้นี่เอามาให้ผมทำไม
ก็นี่มันเป็นหน้าที่คุณไงคะ
ลืมอะไรไปหรือเปล่าครับตอนนี้เราเป็นพนักงานเหมือนกันแล้วไองานพวกนี้ก็แบ่งๆกันทำไปเลยครับอย่าเอาเปรียบคนอื่นเลย
เอาเปรียบอะไรเหรอ ก็เมื่อก่อนคุณก็เป็นคนทำฉันก็มีงานที่ต้องรับผิดชอบนะ
ยายทิพย์ แกบอกให้เขาเข้าใจสิ
มิ้น ตอนเนี้ยเธอเป็นพนักงานเหมือนพวกเราแล้วนะ หัดปรับตัวซะบ้าง อย่าคิดว่าตัวเองเป็นหัวหน้าเหมือนเมื่อก่อน
สิ้นเดือนก็ต้องออกแล้ว ไองานพวกนี้ก็ทำเองซะบ้างนะ พวกฉันไม่มีเวลาทำให้หรอก
ใช่ ฉันจะต้องทำงานส่งผู้จัดการ และอีกไม่นานผู้จัดการเขาก็ต้องเลือกหัวหน้าคนใหม่
จริงด้วย เพราะฉะนั้น ไองานง่ายๆแบบเนี้ย แกก็เอาไปทำนะมิ้นอ๋อแล้วก็ไม่ต้องเอามาให้พวกฉันทำอีก เข้าใจไว้ซะด้วยนะ
ก็ได้เดี๋ยวฉันทำเอง
สงสัยจะปรับตัวไม่ได้ ปกติก็เอาแต่สั่งงานนะเนาะ
ใช่ ที
ผมเรียกทุกคนมาวันนี้ ผมมีเรื่องสำคัญที่จะแจ้งให้ทราบนะครับ
เรื่องสำคัญใช่เรื่องที่จะแต่งตั้งหัวหน้าแผนกคนใหม่ใช่ไหมคะผู้จัดการ
เรื่องนั้นก็ใช่ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
เรื่องสำคัญที่ว่าคือเรื่องอะไรล่ะครับ
เรื่องกำหนดจัดงานฉลองให้คุณมิ้นไง ผมจะจัดงานเลี้ยงส่งวันศุกร์นี้
อะไรกันคะผู้จัดการ โดนบริษัทเชิญไล่ออกแบบเนี้ย เขายังจัดงานเลี้ยงส่งอีกเหรอคะ
ผมว่าบริษัทเราจะใจดีเกินไปแล้วนะครับ เก็บงบประมาณตรงนั้นไว้ทำอย่างอื่นไม่ดีกว่าเหรอครับ
ฉันว่าพวกคุณเข้าใจอะไรผิดไปนะคะ
เข้าใจผิดอะไร
คุณมิ้นได้เลื่อนตำแหน่งไปทำงานที่สำนักงานใหญ่ ไม่ได้โดนไล่ออกนะครับ
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
สวัสดีครับ
แล้วผู้จัดการเรียกฉันมาพบมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
ผมยินดีกับคุณด้วยนะ คุณได้เลื่อนตำแหน่งไปทำงานที่สำนักงานใหญ่
จริงเหรอคะผู้จัดการ
จริงสิ สาขาใหญ่เขาส่งหนังสือมาแล้ว
อุ้ยฉันดีใจจังเลยในที่สุดฉันก็ได้ไปทำงานที่สำนักงานใหญ่สักที
คุณช่วยเลือกพนักงานขึ้นมาเป็นหัวหน้าแทนคุณด้วยนะ
ฮะ ให้ดิฉันเลือกเองเหรอคะ แต่มันเป็นหน้าที่ของผู้จัดการไม่ใช่เหรอ
คุณใกล้ชิดกับพนักงานมากที่สุด คุณเลือกมาเลยครับ
แต่ดิฉันคงตัดสินใจไม่ถูกหรอกค่ะเพราะว่าพนักงานทุกคนก็ทั้งขยันมีน้ำใจแล้วก็นิสัยดีกันหมดเลยค่ะ
ยังไงคุณต้องเลือกมาให้ผมนะครับ
ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นดิฉันขอเวลาสักสามวันได้ไหมคะผู้จัดการ
ได้สิ
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
เออคุณมิ้นคะ ดิฉันไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกคุณมิ้นนะคะ
ผมขอโทษนะครับ ผมมีปัญหากับที่บ้านมา ก็เลยมาอารมณ์เสียใส่เพื่อนร่วมงานนะครับ ไม่ได้ตั้งใจเลยนะครับ
ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันรู้หมดแล้วว่านิสัยที่แท้จริงของพวกคุณสองคนน่ะเป็นยังไง ผู้จัดการคะ ถ้าเกิดว่าจะหาหัวหน้าคนใหม่เนี่ย ดิฉันแนะนำให้เปิดรับสมัครดีกว่าค่ะ เพราะว่าสองคนเนี้ยไม่เหมาะสมกับตำแหน่งหัวหน้าเลยค่ะ
ไม่ได้นะครับ พวกเราก็ทำงานที่นี่มานานแล้ว ถ้าเกิดว่าตำแหน่งนี้จะเป็นของใครมันก็ควรจะเป็นของคนในนะครับ ดีกว่าจะไปรับสมัครใหม่
ก็ถ้าคนในมันไม่เอาไหน ก็รับสมัครคนใหม่เข้ามาดีกว่าค่ะ
เอาแบบนั้นก็ได้ครับ
คนเราเนี่ยพอมีอำนาจขึ้นมา ก็มักจะแสดงนิสัยและกิริยาที่แท้จริง ฉันจะรายงานเรื่องของพวกเธอ ที่พวกเธอทำงานผิดพลาดให้ผู้จัดการฟังทั้งหมด
จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะผู้จัดการ อย่าหวังว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งเลย พวกเธอสองคนน่ะ สมควรที่จะได้ลดเงินเดือนด้วยซ้ำ
ลดเงินเดือน ทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ พวกเราขอโทษจริงๆค่ะ อย่าทำแบบนั้นเลยนะคะ
อย่าลดเงินเดือนเลยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจทำจริงๆครับ
ฉันก็ประเมินตามความจริง เพราะว่าสองคนเนี้ยเอาเวลาไปทำงานที่คิดว่าจะทำให้ตัวเองได้เลื่อนตำแหน่ง จนลืมงานที่ต้องรับผิดชอบ ทำให้งานผิดพลาด ดิฉันเก็บรายละเอียดตรงนี้ไว้หมดแล้วค่ะ
เออ เออ คุณมิ้นคะ
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าคุณมิ้น เธอก็เรียกฉันแบบเดิมแบบที่เธอเคยเรียกนั่นแหละ แบบที่จิกหัวใช้คนอื่น เธอถนัดไม่ใช่หรอ
เออคุณมิ้น
เสียแรงที่ฉันเคยมองพวกเธอสองคนว่าทำงานดี คนเราก็เป็นแบบนี้แหละ พออยู่ในระดับเดียวกัน หรือว่าอยู่เหนือกว่า ก็มักจะแสดงนิสัยที่แท้จริงออกมา
ถ้าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องจริง ผมจะลดเงินเดือนคุณทั้งสองคน
ผู้จัดการครับ อย่าลดเงินเดือนเลยนะครับ แค่นี้ก็ไม่พอแล้วผู้จัดการ
พอละค่ะ ขอเท่าเดิมเลยค่ะ แค่เท่าเดิมก็ยังไม่พอใช้แล้วค่ะผู้จัดการ
ไม่ต้องตรวจสอบแล้วครับ ถ้าสารภาพจะลดลงกึ่งหนึ่งไหมครับเนี่ย
ใช่